เห็นไหมหนูพูดถูกเลยสีขาว
สวัสดีครับ นี่ครับเรามาชมครับตั้งเรามาชมแท่นกลึงที่ว่าประดิษฐ์เอาเองสร้างขึ้นมาเองนะครับ ที่ในคลิปแรกที่ผมทำเครื่องเจาะไป นี่แหละครับคลิปที่สองคือแท่นกลึง สร้างเองทำเอง
ต่อไปก็คลิปที่สามจะไปบ้านแล้ว
ปั้ม มีด ทำเองครับ
ทำเองทุกอย่าง เลยใช่ไหม
นี่นะครับฐานล่างอันนี้ก็เป็น ราง
รางเหล็กรถไฟ
เหล็ก
รางรถไฟ
ป้อมยันศูนย์ ทำเองหมดครับ ฐานล่างแน่นหนาแน่นอนครับ
แน่นหนาถ้ามันไม่แน่นหนาน่ะ
อัตราทดของเฟือง มอเตอร์ตอนนี้ใช้เป็นมอเตอร์1แรงนะครับ
หนึ่งแรงไม่ใช่สองแรง ใช่ไหมที่น้องต้องการ
แต่เรามาทำเป็นเฟืองทดเพื่อว่าให้มันเบาขึ้น
ให้มันเบา
เจาะได้กลึงได้ ปกติ ตอนนี้เป็น ระบบ control สวิตช์ ปิดเปิด รอบสูงรอบเร็วรอบช้าได้หมดนะครับ ซ้ายขวา ได้ นี่นะครับ auto ก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ auto ก็ได้นะครับ นี่ครับ
ไปเจอไม่ได้พี่น้องต้องเอา โอ้ my god เจ๋งไปเลย
ไปดูงาน
เจ๋งไปเลย โอ้ my god ปิง
เนียนกิ๊บ ไม่มีสถานนะครับเวลากลึงทดสอบแล้ว สำหรับท่านใดที่อยากได้เครื่องกลึง
ก็ติดตามได้เลย
ในงบน้อย
ติดตามได้เลย
แต่ว่าใช้งานได้ปกติก็ติดต่อได้นะครับ
ติดตามได้เลยเดี๋ยวทำไปให้ ใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยว มีคลิปหน้า
คลิปหน้าก็
จะเป็นแท่นกลึง อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น แท่นเล็กกว่านี้นะครับ นี่ครับคอยดูงาน
เรื่องนี้ก็มี มันเร็วมาก
นี่ครับ
เจ้า
เสียงหวานเลยนะครับ
นะอยากดูพอดีเลย
คืองานนิ่งๆ โอเคครับฝากไว้ แค่นี้ก่อนครับ
ไปดูคลิปหน้า
โอเคขอบคุณครับ